I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you.
สวัสดีครับผมนี่คือรายการเกมไลน์ทีวีนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม PointBlank อีกแล้วนะครับผมก็ นี่เราจะมารีวิวปืนลูกซองกัน น้องซาเชียเนี่ยวะอันนี้เป็นตัวของน้องใน Fan Page นะครับผมเขา อยากให้เรามารีวิวARK PVTC 2015แต่ผมโอ้โหเห็นตัวเขาเปิดลูกซองแล้ว ผมก็เลยอยากเล่นลูกซองอ่ะลูกซองคู่นี้ไม่เคยเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องจัดสักทีนะผมตัวแล้วแถมตัวน้องเขา หัวกระสุนเลยพวกนี้เป็นซองหมดเลยไงก็เลย ต้องเล่นซองอ่ะแล้วถ้าเล่นอาร์คนี่คงตายห่างเดี๋ยวแน่นอนเลยยิงไม่ได้ มาเรามาลองเล่นซองดีกว่านะเพราะทุกคนก็ยังไม่เคยเห็นผมเล่นซองเลยใช่ไหม เพราะผมไม่ค่อยชอบเล่นซอง วันนี้เราจะมาลองเล่นกันครับก็ ความแม่นยำนัดแรกอ่ะมันคือยังไงอ่ะถ้าใส่ไปเนี่ย ใส่ไปเถอะนะเพราะว่า โอ้แล้วลดความแม่นยำ ลดความแม่นยำ3เลยเหรอไม่ต้องเลย เขาเล่นลูกซองความแม่นยำนี่เป็นอันดับหนึ่งครับผมเล่นลูกซองอ่ะ ไม่เอาอ่ะใส่ตามสูตรเดิมแหละเฟี้ยวแล้ว พอหัวสุดเลยก็มี มาเอาจบไปแล้ว เอาใหม่ดีมาเอาใหม่เอาใหม่หนุ่มโล มาดีมาดีเอ้ยมันเห็นซองมันจะกดปะวะ โอ้โหดูตัวเด็ ซองคู่ไปเลยอะโคตรเท่ บอกเลยโคตรเท่ มา ลุย ดูซองดิ โคตรเฟี้ยว ดูดิ มีทั้งหมด15นัดครับผม15นัดแต่ว่ามันยิงออกนัดละ3นะ เห็นแล้วยิงออกนัดละ3เอ้าเฮ้ย กดชักแม็กกดอะไรเนี่ย กด E น้องเขาตั้งเป็นอะไร <laughs> ตั้งปุ่มอย่างไอ้นี่เลยอย่างมึนเลยต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน โอ้ตัว E นะตัว E เดี๋ยวค่อยให้น้องเขาไปตั้งคืนแล้วกัน กู้ระเบิด กู้ระเบิดเฉยเลย เดี๋ยวเอาตัว E ก่อนตัว E ไหน โอเคครับผม ยังช้าไปหน่อยไป มาลุย ดูดิดีดเปล่าโอ้โหไม่ดีดเลย ติดแค่อย่างโกง นี่โอ้โห ไม่ไหวครับผม มันมาโคนหรือมัน3-1วะเนี่ยโคตรโหดเลยเฮียซองกลไอ้สัตว์ <laughs> มันซองกลเลย บินไปดิ โอ้เป็นไงไม่มีเสียงคำรามด้วยว่ะโคตรเท่ เป็นไงบินไปไล่อ้วนไอ้สัตว์ เอ้ย บินไปดิ อะไรวะ โอ้โห บอกเลยผมนี่ ไม่ค่อยชอบการเล่นซองมากเลยวันๆไม่เคยเล่นเลยซองเนี่ย เล่นก็เลยกากนี่เป็นไงล่ะเฮชอตนี่บินไปดิโอ้โหคนละนัดยิดมาก บอกเลยโคตรแรง อันนี้คือคิวนะครับผม โอ้โหตาย พี่กูยิงแม่งนัดเดียวแม่งยิงกูสองนัดอะ โคตรแรงเอ้ยโคตรเร็วอะ ทำไมกูล็อกจังวะ เหล่าแม่ง โอ้โหตาย จบเลย โอ้โหไม่ได้คิว บินไปดิ เฮ้ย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 มันยิงโคตรไวเลยเฮ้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 ย โอ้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  อ๋อตาย ปืนมันช้าๆหรือว่ากูช้าเองวะเนี่ย อ๋อลุย ปืนสวยงามมากโอ้โหมันยิงไวมากอ่ะ โอ้โห พวกโปรถูกลิขสิทธิ์ครับพวกนี้ โปรถูกลิขสิทธิ์เหรอ โอ้ยยิงไม่โดน ไม่ตายเอ้ยเอ้ยเอ้ย จบเลย โอ้โคตรเบื่อมาโคเลย จบแล้ว ยิงโคตรรัวเลยว่ะ มาหนุ่มมา แม่งยิงโคตรไว เฮ้ย ยิงไม่สับแม่งเลยสัตว์ มีซองอื่นอีกไหมเนี่ย ไม่ไหวแล้วหัวร้อน หัวร้อนเกมมิ่ง โห7 ตาย 7เลยวะ โอ้โดนแฟด โอ้โห อะไรเนี่ย นั่งยิงไหวชิบหายเลย อะไรวะ โอ้โห มันจบเอ้ยไหนลองแบบนี้ดิ ลองตั้งเอา3อยู่ไหนวะ ลองตั้งแบบนี้ดิตั้งเล่นๆเดี๋ยว มาผมมา โอ้ ก็ไม่ทันครับผมแม่งโอ้โหโคตรไวอ่ะ เฮ้ยตายเละๆลองเลย ยิงไม่ออกอ๋อศูนย์หมดนี่หว่าโหก็ว่ายิงไม่ออก มาลูกซองเดียวแหละเฟี้ยว เออโอ้โห ลองลูกซองอันนี้บ้างดิไม่ไหวแล้วดั้งเดิมลูกซองนี้มันกระสุนน้อยนี่ว่ะ แต่มันยิงทีนี่แบบตุ้มตามเลยนะ อันนี้ก็กลุ่มมาก เดินเลยครับ โอ้ย โอ้ย ไม่ไหวอ่ะเล่นซองโคตรไก่เลย เล่นปืนอื่นก็ไก่ด้วยครับ <laughs> อะไรวะ เป็นไงล่ะ อันนี้มันยิงได้กี่นัดเองวะสองนัดเต็มไหมหนึ่งหนึ่งละสองโอ้โหสองสองพวกกูตายเลยแม่งไงแม่งโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโคตรเร็วอ่ะ นี่มันโคตรโหดอ่ะหนึ่งเพชรอ่ะ โอ้โหยอมเลยกู ไม่ไหวไม่ไหว ไหวแล้วครับผมจังหวะนี้ เฮ้ย สูงหมดแล้ว อ๋อสูงหมดแล้ว โอ้ย วิ่งอย่างนี้ก็ตายสิครับ แหม วิ่งไปหาเขาตรงหน้าอย่างนี้ พอเล่นแบบว่าไม่บูแล้ว ต้องคิว ไม่ได้ตัวน้องก็เสีย มาน้องวันนี้พี่จะพาสักตัวน้องติดลบ เออ แม่งเอ้ย อันนี้ต้องการอะไรเนี่ยปากแดงจะไว้ใจในการเรียแล้ว หนึ่งแดงยังไม่ลงมาโคอีกเอาแล้ว ใครร้องเนี่ยเอร้อง คนล็อกตัวปลอมนะผมตัวปลอม โอเคผมก็จบไปกับซีรีส์ลูกซองนี้นะครับผมก็ ถ้าใครอยากให้รีวิวปืนอะไรแบบน้องเขาก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Fan Page ได้เลยครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างสำหรับวันนี้ขอบคุณตัวน้องเขามากครับผมบ๊ายบายวันนี้เจอกัน
ดูคลิปวิดีโอจบแล้วอย่าเพิ่งกดปิดไปนะครับผมอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ให้วิดีโอนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมมากดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็พอกดติดตามเสร็จแล้วจะมีรูประฆังขึ้นมานะครับกดรูประฆังด้วยไม่งั้นมันจะไม่แจ้งเตือนนะ พอกดแชร์กดติดตามเสร็จแล้วนะครับผมก็ สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าวิดีโอนี้เป็นยังไงความคิดเห็นอย่างไรนะครับมาพูดคุยกันได้ส่วนใครที่ต้องการข้อมูลต่างๆในกับวิดีโอหรือช่องของผมสามารถดูได้ที่นี่เลยครับ description ด้านล่างนี่เลยครับมีบอกหมดทุกอย่างเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม